เสพบรรยากาศนะครับ ไข่ป่ามไข่ปิ้ง โอ้หมูกรอบก็น่ากินครับ พิซซ่าญี่ปุ่นเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น
แฮมๆเนาะหอมกระทะเนาะ น้ อืมหอมแบบ ำหอมมัน
กาดบะป๊าวจังหวัดเชียงใหม่ คนเยอะมากๆทักทายคุณเอียงเจ้าครับ
สวัสดีเจ้าปามาแอวกาดบะเป้าหรือกาดมะพร้าวเนาะ
ครับ
คนก็จะมีของขายแล้วคนนักมาก เยอะกว่าสมัยที่เรามาเดินช่วงก่อนนะคะ แล้วก็ของกินของฝากเยอะขึ้นนะ
นักท่องเที่ยวน่าจะมา
งาน
น่าจะทัวร์ลงหรือเปล่าไม่แน่ใจได้เยอะมากๆนะครับ
ตัวลง
โอ้โหอาพากันมาเดินดูตลาดนะครับ
กินของกิน
ของขายของกินนะครับ
หลายอย่างปิ้งย่างก็มีนะจ๊ะโอ้โหบาร์บีคิว
ครับมีบาร์บีคิว เริ่มมามีบาร์บีคิวแล้วน่ากินมากครับ
เออ I I want a smoke.
ซี่โครง อ้าว
ไส้ย่างไก่ย่าง
หอมเลยอ่ะมีไก่ มีหมู
ค่ะ
ไส้ย่าง ครับ
คนหลายขนาดซาลาเปาก็มี
โอ้คนเยอะมากครับผมว่า
มันปิ้งหอมๆนะของกินบ้านเฮาเจ้าสิบบาทสิบบาท น้ำปั่นน้ำปั่น
กันได้ค่ะ อ่ะใส่ไปเลยใส่ใหญ่ๆไปเลย
โอ้โหวันนี้คนเยอะเหลือเกินนะ
โอ้ฝั่งนี้ก็มี เพิ่นขยายแบบกว้างมากนะคะ โซนนี้นะ โซนนี้ก็เปิดแบบเต็มเลยนะร้านค้า ฝั่งนู้นก็เต็ม เนาะแต่ก่อนโล่งนะแล้วจะมีช่วงน้ำท่วมเนาะที่เพิ่นเริ่มปรับปรุงแล้วก็ตอนเนี้ยลูกค้าเยอะแล้วนะเพิ่นมาแอลกันเยอะละ
ใช่ ฮอนดอก ไข่ป่ามไข่ปิ้ง เราว่าจะกินอะไรนะครับ
หมูหวานอะ
โอ้หมูกรอบก็น่ากินครับ
น่าจะใกล้แม่น
ร้านนี้อร่อยนะคะ
อ่าร้านนี้
เปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับ
มาได้เลยค่ะ
ได้มาลอย
โรตี อิ่มฝัน
รอได้ค่ะ รอได้สั่งได้เจ้า
<laughs>
อร่อยที่สุดในที่นี้ค่ะว่ามีร้านเดียว
อ๋อ
ขายดีนะเพื่อน
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม
เพื่อนคุณลูกเยี่ยงนะครับ
สั่งได้นะคะ
ซ่านะ
ชุดละหกสิบบาท
แอบสนใจเนาะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเหลือเกินก็
ค่ะ
ค่อยๆเดินเลาะดูเนาะ
น้ำมะม่วง มะม่วง ข้าวมัน อืมมันตี
มีทั้งของข้าวของหวานขนมนะครับ
แน่น
ปิ้งย่าง
ของขายเยอะ
เยอะแยะมากมาย
เยอะขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ หรือว่าเรามาวันเสาร์อาทิตย์มีทุกๆวันอะไรครับ
บอตลาดมันขยายเห็นก็ไอ้แฮะไปดูโซนนี้ ปกติมีแต่โซนข้างนี้อ่ะฝั่งนี้จะบ่มีเนาะ
นี่
ตอนนี้มีให้เลือกสรรเลยค่ะเดินไปเลยถ่ายรูปสวย
เอกลักษณ์ของตลาดมะพร้าวก็จะ
ๆมีต้นมะพร้าว
มีต้นมะพร้าวให้เซลฟี่นะครับแล้วก็นั่งชิลๆเสพบรรยากาศนะครับ ตลาดมีทุกวันอะไรครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
เช้าถึงประมาณช่วงบ่ายเจ้า ดูในเพจบันไดเนาะ
นี่ก็
บรรยากาศแบบนี้เลยแฮนด์ก็มีที่นั่งกินข้าวหลายจุดนะ
บรรยากาศก็ร่มรื่นใช่
เลือกได้ ไปไปโซนอาหารของเราต่อดีกว่า
ไป
วนไปให้รอบเลย ข้าวราดแกง
ข้าวราดแกงแกแอบสนใจ <laughs> สไตล์ Beerทริปครับ Beerทริปชอบกินมาก
ข้าวราดแกง
อือ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้แอบสนใจด้วยนะ
เป็นอะไรจ๊ะ
เบียร์ทิปเล็งนะ
เดี๋ยวซื้อแล้วก็ไปนั่งกินกันได้เนาะ
ได้ได้ได้ Beerทริปเล็งละน่าจะน่าจะจบที่ข้าวราดแกงครับส่วนคนนี้ยังแล้วแต่เลย
เลงไว้ละ
หมูสเต๊ะ
หมูเต๊ะอร่อยนะสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้วุ่นวายแต่เช้าเลยนะ
เอาข้าวซอยไก่สอง
ขนมเส้นค่ะ
อืมข้าวซอยก็น่ากิน
หม้อ ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
ข้าวซอย ขนมจีน
ดู เล็งกันละ
ขนมจีนหมูไข่นก ขนมเบื้อง น้ำเงี้ยวน้ำยาเขียวหวาน เขียวหวานก็มีนะ
อ่าร้อยซาวครับ
น่ากินกับข้าวสวยเนาะ พิซซ่าญี่ปุ่น เอาไข่มาโปะไว้แบบนี้นะครับ โอ้น่ากินมาก อะไรก็แอบสนใจไปหมดเนาะ
Can try durian mango, try strawberry, macadamia.
เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น
น่ากิน
ข้าวหน้าเนื้อ
โบโชขาย
โอ้นี่ก็อลังการนะเนี่ย
นี่ เสน่ห์เนื้อโอ้โห ข้าวหน้าเนื้อเนาะ
เสน่ห์เนื้อครับ
เล็งไว้หลายร้านละ
ใช่เล็งก่อน
เดี๋ยววนมาซื้อไปนั่งกินโอ้ เด้งๆเลย
ครับน่ากินครับ
หมูมีไหมคะไม่มีเนาะมีแต่เนื้อเนาะ
มีแต่เนื้อเป็นเนื้อครับ
ฝั่งนี้อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไง หมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แยกอีกถุงให้
แย่งกินหมูได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุเรียน ว้าวทุเรียนปีนี้ได้กิน
ขนุนทุเรียน
เป็นลูกค้า
จ้ะ จ้ะ
ลูกค้า
ข้าวหลาม
ลำลำเนอมาเน
โอ้ย
โอ้เจอเจ้าหมูเดียวกันเนาะสวัสดี
อ
ขาย
ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ข้าวปุ๊กขายหลายงานเลยนี่
ขายดีไหมครับนี่
ค่ะ นิดนึงค่ะ
จีนยูนานก็ไปนะจ๊ะวันจันทร์กับวันศุกร์
อ๋อ
ใช่ค่ะ โอ้ยลูกน้อยค่ะภาระเยอะ
วันนี้ วันนี้ไปต่อที่ถนนคนเดินสันกำแพง
ถนนเดิน ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขยัน
ขยัน
อ๋อค่ะนิดนึงค่ะ
อย่างนี้เลย
ข้าวปุกข้าวปุกลองข้าวปุกไหมเนอะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขับปุกขับปุกขับปุกน้องโอของ
เออ
ค่ะขอบคุณ
เฮา
อ๋อยังไม่ไหม้เนาะครับโอ้ขยันนะขายอะไรยัง
ยี่สิบแปดสิบบาทแล้วส่งอ่ะคุณคิดเราเศร้าเออกับ
ใบลอยให้
ด
นั่นไปหาร้อย
ไปหาลอย
โอ้
ู
อันนี้ใบลอย
ข้าวหลามในบ้านค่ะค่ะ
<laughs> งูใบอย่างเป็นใบ
ว่าข้าวหลามแม่บัวคำมาเจ้านะ
บอกแล้วปีไปถ่ายทำนะกะไป
ข้าวหลามแม่บัวคำบ้านเฮาก็มาอยู่อันนี้อันนี้ข้าวหลามที่บ้านนะคะนี่
หน้า
เออ
แค่นั้นแหละบอก
อ๋อข้าวหลามไม่บัวคำ
เป็นว่า
น่ะ
ซื้อจอยเพิ่น
ปีว่าจะไปแอวบ้านพวกเองจะไปกิน
อ๋อมาขายนี่เลย พอดีว่ามีคุณพี่จากต่างประเทศมาเที่ยวหานะครับนะ
ค่ะมาแอลหาบ้านเฮาคนเมืองเหนือก็ยินดีต้อนรับเจ้า
ครับ
พี่ลากับไอลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ล่ากับไอล่า
สวัสดี
สี่สิบแปด
เนาะ
สบายดีคนลาวคน
สิบ
อ๋อ
ฝรั่งเศส
อ๋อ
ฝรั่งเศสมาเด้อมากินเด้อข้าวหลามบ้านเฮาแซ่บแซ่บ
ครับ
C'est très bon le riz parfum euh, le riz gluant avec lait de coco.
แซ่บหลาย อ๋อ
โอ
C'est parfumé, c'est excellent.
้ อันนี้ภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยครับพี่ล่าก็
C'est excellent les amis. Il faut venir hein.
มา มาไทยได้กี่ครั้งครับนี่
เอ่อมาสามครั้งแล้วเออ
สามครั้งแล้วเนาะ
on a déjà venu trois fois, ça fait la troisième fois. La première fois le marché.
โอ้โหแปลแปลว่าอะไรครับ <laughs> แปลว่า
แบบมาครั้งมาสามครั้งแล้ว
แหมตัว
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกมากาดตัวนี้
ครั้งแรกที่มาตรการนี่
อ๋อ ครับ
มีของกินเยอะแยะเลย C'est très bon à manger.
ยินดี
ชิมชิม
ซิมเลย
อาชิมชิมชิมไอล่าไอล่ากับพี่ล่านะครับ
ไอลาจิม อันนี้ไส้มันม่วง
ไส้มันกับไส้เผือก
อืม
แซ่บก็
แซ่บ หลายแซ่บหลาย
Patate douce, patate douce et patate douce et euh, taro avec lait de coco.
bon
ครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับพี่ลาไอลานะครับครับ
<laughs> จ้าเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
เจ้า
อ่ะ
หากินพาเที่ยวนิดนึง
โอ้คุณพี่คุยเก่งมาก
แมนยินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่เจ้าเชียงใหม่เตอแหลกเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
เจอสอง
ท้องเตื้อ
สามละสามละ
ครั้งแล้วแต่ว่ามานี่ครั้งแรก
อ๋อ
สามแล้ว Chiang mai แต่มาตลาดในครั้งแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปทัวร์ที่บ้านเนาะครับ
ดู อ่า เดี๋ยวจะพาไปแอลที่บ้านเจ้า
ครับส่วนน้องโอก็ขายขายดิบขาย
ค่ะ
ขายดีเหมือน
ค่ะ
ดีเนอะ
เดิม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ดีขายดีลูกอ่ะ
ขายดีเนอร์
อ่าขายดีขายดี
ค่ะ
การหนักๆ
ครับไป
ค่ะค่ะขอบคุณ
เนอะ thank
อ๋อยังค่ะ
ค่ะ
ครับ
กินบ่อยละ
ยัง
อืม
จงหุ่น
กินบ่อยขนาดนี้ละสมาเตอร์
โอ้ยใครกินขนาดนะอยู่ฝรั่งนำได้กินเหมือนเหมือนและอร่อย
กินครึ่งวันไง จะนุ่มเนาะนุ่มก่อน
นุ่มดีน่ะ
เดี๋ยวพาไปแหล่งผลิต
C'est très très bon.
ผมเบียร์สี่สิบปีแล้วไม่ได้กิน
Très bon. Il faut venir ici, hein, les, les
อ๋อ
สี่สิบปีแล้ว
amis françaises.
สี่สิบปีเลยนะครับโอ้โหครับ
ข้าวหลาม
Les amis françaises, il faut venir.
<laughs>
อ่า
บ๊ายบายขายดีขายดีนะ
ไป
C'est à Chiang Mai.
อ่ะมีโซนของฝาก
เราก็ตั้งในอ่ะเนาะนี่คำถามเราหลอกก็อย่าง
ส่วนเวลาอยู่ลำปางเนี่ยสี่ปี ห้าปี ทำงานอยู่นี่
대담
และเป็นลูก
대담
ลูกคนบ้านนอกอ่ะ
자기야.
มีสัน
อันนี้โกโก้ค่ะโกโก้สด โกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ความ
งามเนาะพี่ล่าเนาะ โอเค
มาเด้อมาเด้อมาแอวดอย้มาแอวเชียงใหม่
โอ
ตลาดกาดมะพร้าว
เออ
<laughs> เดินเจ้าสะพานนี่ก็ทำใหม่นะคะนี่
ทำไมเนี่ย
ถ้าคนคนใดมาแต่เมืองนอกอยากมาเล่น มาเด้
เราที่เชียงใหม่ติดต่อหาคุณบี
อ เออ
<laughs>
โอ้โห
งามหลาย
ครับ อ่ะมีดนตรีฟังเดินสะพาน
เป็นโซน
เกินบ้านเนาะ
ไม้ไผ่
ใครชอบถ่ายรูปต้องแต่งชุดมาแบบเป็นชุดเป็นชุดน่ะ
เซลฟี่
ล้านนายอะสุดแต่
ใช่
ชุดสีขาวชุดสาวๆก็เซ็กซี่หน่อย
หลายจุด
เออ <laughs> อายุแก่เลยสักซิมได้มั้งเดียว
พี่ล่ายืนนี่วางข้างนี่เด้อเปิดจะถ่ายให้นะ
อ๋อมีตุ้มหู
สวยงามเยอะแยะมากมายเสื้อผ้าตุ้มหู เสื้อผ้าเยอะ มะพร้าวทั้งลูกเลยนะ
ครับ
มีไปดูดูก็ทำหนู สักหน่อยไหมเอาหนึ่งนะ
อ่ะใครอยากกินเหรอ
ดูดิ
จัดไป โอ้โหได้มะพร้าวไอติมมะพร้าว
Très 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 bon.
เคบุงเคบุง
Très bon. Très bon. เอ่อว่าล้ำขนาดเลย
ล้ำขนาดนี้วะ
อ๋อ
เอ่อล้ำ
เคบุง
สอง
ขนาด
สองปัจจัยจะกินมะพร้าวเผา
<laughs> พี่พี่ล่าผู้ชายได้มะพร้าวเผาพี่ล่าผู้หญิงได้เอ่อ
มาตี
มะพร้าวไอ
เอ่อไอติม
มะเป้า
ติมไอติมมะพร้าวครับ
มะพร้าว
อร่อย
อร่อยล้ำขนาด
คุณพี่สองคนชื่อเหมือนกันนะครับ
หวานเนี่ย
พอดีพอดี
เออพอดีอร่อย
<laughs>
อืม
ล้ำ
อืมหอมแบบ
หอมมันหวาน
มันมีอันนี้แบบเป้าคั่วตัวเองกับเป้าคั่วโรยน่ะ
อ้าวเรียกว่าเป็นมังงามใจกะ
อืมเป้าคั่ว
ไป ไปนั่งอยู่ที่ไหนน้อง
ไปเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวหนังซอหนัง
ไป
อ่าหาเรื่องที่นั่งกันก่อน
หาแยงหนังก่อนมีหรือเปล่า ในเพจเต็ม ใส่โต๊ะรอบๆเห็นมีอยู่เจ้า
เดี๋ยวหิบข้าวราดแกงนะครับ
หอมๆเลย ต้องแฮมๆเนาะหอมกระทะเนาะ
คุณเอี้ยงสั่งอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนาะ
ไข่ลาวากระด้างไปเห็นละ
เออ
คุณป้าทำสองกระทะไม่ทัน
อ่าคนเดียวเนาะ
ชิมชิมชิม
อ่ะเติมพลังยามกลางวันเนาะ
Thì combien là?
หอม
Soixante-dix
ล้ำขนาด
non soixante บาท
ลำใบลำเงา
กินกระซอบเออลำใบลำบอด
<laughs> ลำใบลำบอด
ลำใบลำบอด
<laughs>
ลำแค่ลำ
โอ้แต่พี่ล่าสองพี่ล่านี่พูดภาษาฝรั่งฝรั่งเศสอะเก่งมากเลยครับ
ก็พออู้
ก็สี่สิบปีแล้วเนี่ยไม่อยู่
ครับ
อู้ได้นิดหน่อย
อุ้มได้กระปิกไปบ้านเตื้อน
<laughs>
อุ้มได้
ถ้าอุ้มได้ก็ ซื้อกับข้าวก็มา
อืม
ครับ
เป็น
อุ้มได้กระปิกไปบ้านเตื้อ
อืมอร่อยมาก
อืมอร่อย อันนี้
ชนชน
พี่ล่า
อันนี้ข้า
ชนน้องแองชน
จะลองชิมข้าวปุ๊ก
ว
กูเจอกิน
ประเทศไทย
เกย
เคยอยู่แต่ลองจิ้มของเจ้านี่ดู
โอเค
ข้าวเอ่ออันยังเปิ้นว่าข้าว
ข้าวของเขามันข้าวมันงาน
เซซามิ
ข้าวนึกงา
มันข้าวปุ๊กนะ
ข้าวปุ๊ก
ขอบคุณอ่ะอืม
แต่คนลือว่าข้าวจีงา
ครับ
ต้องกินฮ้อน
ข้าวจีงา
อืม
ล้ำล้ำหักห้อน
ๆนี่สูตร
ลำมาครับ
ล้ำขนาด
ล้ำล้ำล้ำ
อ่า
เลย
สาวรีซอ
อร่อยอร่อยภาษาฝรั่งเศส
อ๋อ
คล้ายคล้ายบ่ง
ฮะ
บอก
แค่บง
แค่บง
คล้ายคล้ายบ่ง
อ๋อ
ไผ่มามาร้านนี้เด้อ
<laughs>
มีร้านนี้ร้านเดียวเด้
นี่เจ้าเจ้าของห้าน
อ
ตีอ้วน
เจ้าของห้าน
อ่านี่
ค่ะ
เออ
อ่า
สวัสดีค่ะค่ะ
มาอ้วนมาอ้วนกินนะผม
ค่ะค่ะจะได้มีแหงรถค่ะ
<laughs> ครับ
ให้เงินเพิ่นละบ่
เออเราเอา